เอาตาออกนะครับผมพี่น้องแต่ว่าสำหรับบ่าวแดงสิบ่เอาตามันออกนะครับพี่น้องมาแซ่บๆกับบ่าวแดงรส สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับบรรยากาศตอนเช้าสายๆแน่จังน้อยนะครับผมมามื้อนี้ได้เมนูหอยเชอรี่นะครับพี่น้องมาฝากพี่ต้อนน้องนะครับผมมาแซ่บๆกับบ่าวแดงรสบ้าวเป็นหอยเชอรี่นานะครับผม เอามาจากบ้านนั่นแหละแต่ว่า บางคนเพิ่นก็สิ เอาตาออกนะครับผมพี่น้องแต่ว่าสำหรับบ่าวแดงสิบ่เอาตามันออกนะครับพี่น้องมาแซ่บๆกับบ่าวแดงรส อืม พอยครับ อืม แล้วผักกระจองคือเก่าครับ ลวกพอสำลาหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง แต่ว่า บ่าวแดงเนี่ยสิบ่เอาตาออกนะครับ หอยเชอรี่ อืม โอ้พลอยครับพอดีครับ กรุบกรุบกรุบเลย เอามาจากบ้านครับ อืมมือ หน่วยใหญ่แห้งดีครับ โอ้โหคุณอ่ะป้าโถ อืม โอ้บออกเลยครับตัวเนี้ยต้องเอาหางซ่อนครับแบบนี้ ป้าโถ คือบ่าวแดงบ่ได้เห็ดมันสู้คักนะครับลวกว่าสำลาสำหนึ่งนะพี่น้องเหนียวแห้ง เหนียวแห้งเหนียวแห้ง กรุบกรุบมัน จากประกาศหิน ออกว่าเลย อืมออกอยู่เลยนี่ครับ ป้าเบิ่งหัวหอยครับพี่น้อง ใหญ่แห้งเลยนี่ พลอยเลยครับ คัดสรรมาแต่แบบ ไส้งามๆเลยครับพี่น้อง <laughs> บ่าวแดงคัดสรรมาแต่บ้านเลยนะครับ เบิ่ง สูตรน้ำจิ้มมาก่อนเฮ็ดเองครับ กินยำได้กับพรซัก คือเก่าพี่น้องเอ้ยแซ่บคือเก่าครับ โอ้โหหวานหวาน หอยเอามาจากบ้านนะครับ ผักกรอบกับมีโมหลายมื้อเนี่ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ อ้วนนำได้นี่ครับ ไผ่บกินตาหอยก็เอาออกก่อนนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นหอยเชอรี่นะครับ ครับ ตาหอยมันอยู่ข้างในนะครับ ถ้าไปบุกินก็เอาออกนะครับพี่น้อง แต่บ่าวแดงกิน นุ่ม กรุบกรุบกรุบ เพิ่นว่ามันสิเมาบ่เพิ่นว่า หรือเป็นอีหยังบ่าวแดงก็บ่รู้นะที่บ่เอาตามันออกนะครับพี่น้อง มักมอง มักมองมันหวานครับผักกระจอง หวานครับ เบิ่งจะเอาออกให้เบิ่งนะครับพี่น้องตาหอยมันอยู่นี่ครับ อันดำๆนี่คือตาหอยครับ แต่ว่าส่วนมากบ่าวแดงบ่ค่อยได้เอาออกนะครับ มันอยู่นี่ครับ นี่แต่ตาหอยครับนี่ ส่วนมากบ่าวแดงใส่เบิดเลย <laughs> โอ้คือทรงอย่างมืดๆเนาะพี่น้องเนาะ ผักกาดขาวนี่ แซ่บครับ ฮ้อนครับ ฮ้อนละเอาน้ำได้ป่ะเนี่ยครับ ใส่เบิดรวดพี่น้อง กลับบ้านบ่ได้กินครับ ก็เลยเอาลงมากินพี่ครับผม แซ่บ ตาหอยมันอยู่ในนี่ครับนี่เอาออกง่ายๆแต่ว่าบ่าวแดงบ่ค่อยเอาออกเอาออกก็ได้บ่เอาออกก็ได้บ่าวแดงกินกินได้ทั้งสองแบบครับ ครับ พี่น้องถามมาว่า เป็นหยังบ่เพิ่นว่า ปกตินะครับก็บ่ได้เมาบ่ได้หยังครับ อืมมีไข่พร้อมแต่ว่า ไข่หอยเชอรี่นี่กินบ่ได้คือไข่หอย ปังนะครับ ตาเพิ่นสิอยู่นี่ครับ เอาออกง่ายๆ เบิ่ง สดเบิ่งก่อนครับ อืม อืม หน่วยนี่บ่อยากออกครับ สุกบ่คัก เพิ่นสิบ่อยากออกได้คันสุกบ่คักครับ ลวกพอสำลาเด้ครับพี่น้องบ่าวแดงบ่ได้เอาออกคักบ่ได้ต้มหึงนะครับ อืม ตาหอยครับ ทรงสีเผ็ดๆแล้วบาดนะครับ <laughs> ได้ผักกรอบมาหน่อยหนึ่งวันนี้ครับ สิบกว่าหน่วยครับ แต่บ่ถึงยี่สิบดอกเกือบๆครับ ตามมันอยู่นี่ครับ เบิ่งสดก่อนครับ สดก่อนพี่น้องครับเนี่ย บ้าเป็นตานัวแท้ อืม นัวเลย ถึงน้ำจิ้มเลยครับ ถึงน้ำจิ้มครับเนี่ย เอาบาด สุดท้าย ใช้สะอาดหมดเลยครับ เมนูบ้านๆแต่ว่าคุณภาพ ระดับโลกเป็นว่า <laughs> ระดับภัตตาคารบ่ครับ ระดับภัตตาคารเนาะเรา แซ่บๆเว้าเนาะหัวม่วนนะครับพี่น้อง อืม ครับครับ โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนแซ่บก็แซ่บครับพี่น้อง โอ้ยถือว่าใสสะอาดมื้อนี้โอ้ อ่ะ โอ้เผ็ดครับพี่น้องตา <laughs> ตาแดงเลย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับผม สู่คู่สู่คนนะครับผมที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับผม แล้วก็ต้องขอโทษพี่ขอโทษน้องนะ อ่าช่วงวันหยุดสงกรานต์อาจสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่สม่ำเสมอนะครับผมบ่าวแดงก็กลับบ้านนะครับผม <coughs> แล้วก็ต้อง โอ้ยขอโทษขออภัยนะครับ แล้วก็ต้องอ่าขอโทษพี่ขอขอโทษน้องบางคอมเมนต์บ่าวแดงก็ บ่ได้ตอบนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ไปหาพี่หาน้องหาลุงหาป้าหา อ่าหมู่หาฝูงก็ก็คุยกันไปคุยกันมาก็อาจสิอ่าบ่ได้ตอบข้อความอ่าพี่น้องที่ทักเข้ามาให้กำลังใจบ่าวแดงนะครับผมอันนี้บ่าวแดงก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้อีกทีหนึ่งนะครับผมครับคลิปนี้บ่าวแดงก็ อ่าฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงนะครับผมครับคลิปนี้บ่าวแดงก็พาพี่พาน้องมากินอ่าต้ม หอยนานะครับผมจ้ำน้ำจิ้มสามรส เผ็ดเปรี้ยวหวานบ่าวแดงก็เฮ็ดเองนะครับผม อากาศก็ยังร้อนอยู่กลับมาจากบ้านก็ได้ครับหน้าแล่หน้าดำเบิดม่วนครับ ครับคลิปนี้ก็ บ่าวแดงกะสิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะก็ขอบ่าวแดงก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนนะครับผมก็นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนะครับพี่น้องนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับผม แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับพี่น้องคลิปหน้าพบพ้อกับบ่าวแดงใหม่ครับผมสวัสดีครับ